เฮ้ยประเด็นยังมีตัวนึงเนี่ยมึงดิ
เล่นล่างหินไว้ให้ทีนะ
เฮ้ยเชี่ยพี่โดน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตกใจหมดพี่ดู
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมาดิประเด็นเนี่ย
ไม่ลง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 นะไม่ลงนะ
ผมเลยนะเผื่อแคนลง
พยายามดูแท็บอะไรดูอะไร
เก็บอะไรก็ได้เลย
บ้านแดงตายหนึ่ง
พี่ PAKAN
ฮะ
TL เต็มเลย
พี่หลัง
ฝั่ง
หลังเล็กเข้า
เฮ้ยบังน้อยจัง
หลัง
เฮ้ยบังน้อยจังอะพี่ลงเติมดิ
นี่เอฟดียิงหัวนัดเดียวไม่ตายเหรอวะ โอเคโอเค ตายหนึ่ง
มึงดูดิมีตัวดิสเปล่า
ชิดต้นไม้แล้วนะไทยตรงเนี้ย
โอเคครับพี่มาร์คได้นะ
เราอยู่ใต้อยู่ได้ดูจับไว้
เฮ้ยหลังโค้ดหลังโค้ด
ดูด้วยว่าหลังโพสมาหรือเปล่า
เฮ้ยบังเราหายหมดเลยวะ
หมดแล้ว
เอาฝั่ง
เออดิสไปดิสไป
ฝั่งนู้นมันเป็น
ถอดเลยถอดเลย
ดิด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 
พี่ PAKAN นอน
โอเคตายตายหนึ่ง
แล้วก็
หลังอูเจ็บ
เฮ้ยชุดเราน้อยอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
บนหินมี บนหินตายบนหินตาย
โอ้โหแม่งผมโดนได้ที
เออพี่ต้องดิสว่ะ
พี่ดิพี่ PAKAN มันมาแล้ว
โอเคโอเค เนี่ยพี่อยู่บนอู่อะไทยดูหลังให้พี่ด้วย
โอเคโอเคพี่เล่นไปก่อนเลย
พี่ยิ้มปืนเล่นหน่อย
พี่เอมมี่ที่อะไรครับ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
30
อยู่กำแพงขาวนะ
กำแพงขาวแล้วพี่หน้าเราแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยระเบิด
ทางขึ้นอู่เลยเฮ้ยเกือบตายเมื่อกี้นะ
ผมอยู่หลังอู่อยู่
ตรงไหนพี่
หลังหินเขานะ
ไปพี่ชูไปมันยิง
มาหน่อยมาหน่อยหินเขา
พี่ PAKAN ระวังหลังหิน
เฮ้ยผมยืมแม็กเขาได้ไหมเนี่ยพี่
ดูชื่อดูชื่อดูชื่อ ดูชื่อก่อน
มันจะขึ้นอู่มันจะขึ้นอู่มาหน่อย
พี่ท้าย
ตายตายตัวขึ้นอู่ตาย
เฮ้ยไอ้จับช่วยหลัง
ล่างเทียบเลยพี่
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
พี่ โดดพี่โดดลงมาพี่โดดลงมา
โดดมาฝั่งนี้
เฮ้ยหน้าพี่โอ้โหเฮียโดดมาเจอ โดดมาเจอต่อ
การโดดลงมาดิ
17:30, I'm like, hey, what's up, hello? Since your pretty ass, soon as you came in the door, I just wanna chill, got a sack for us to roll. Married to the money, introduced her to my stove. Showed her how to whip and now she remixing for low. She my track queen, let her hit the bando. We be kicking up, I bought a bando.
เต็ม ไปมาแล้วมาแล้วบ้าน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้ไม้ตายไอ้ไม้ตาย
The 60 gram, 500 grams.
ตรงไหนเข้า
ตายหนึ่ง
ตายแล้ว หลังบ้าน
ว่าไงที่รัก
โอ้
ตายหมดตายหมด อะไรนะ
กระเป๋า
มึง
ตายไหม ตายพี่
ตายสอง
เฮ้ยเพื่อน
ชุดจะตายสองแล้วชุดจะตายสองแล้วไอ้เหี้ย
ไม้ไหน
เนี่ยหน้าพี่เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนชาร์จ
โอ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งเป็นตายหนึ่ง
ไหนวะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตายปะ ตาย
สวย
ตายแล้วตาย
ตัวเต็มแตกหนึ่ง ตายหนึ่ง
บ้านกูเข้าไป
ศิลามีหกอ่ะแล้วก็มีช้างมาด้วย
ยังไงพี่
โอ้ยเหี้ยมันชาร์จพี่ว่ะ
ชาโดน
ดีไม่ได้แล้วดีไม่ได้แล้ว ตายหนึ่ง ที่ตายแล้ว
เหี้ย แป๊บเดียว
เฮ้ยยืนดิดยืนดิด
พี่
ตายหนึ่งไอ้ทัดตัวเต็มยืนดิด
เฮ้ยเรายืนดิ
โพสสามตัว
เอาป่ะพี่ประกัน
เอาดิ
ทำไมมันเกิด
มันยิง
โพตายหนึ่ง โพตายสองแต่ตัวเดียวเลยตัวเดียว แม่งใส่เสื้อดอนด้วยเฮีย
ใช่เหรอ
เออเนี่ยชุดเต็มสามชุดเลยเนี่ยมาดิมาดิมาช่วยหน่อยดิ
ผม
ถมหน่อยถมหน่อยเต็มเลย
เอายีมันใส่เสื้อดอนเหรอ
เสื้อดอนเสื้อดอนพี่ยิงเสื้อดอนแตกไปสองเซตแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลังโพสจุดโดดที่คือเต็มจริงๆ
ของคนเลยจะแคมได้ไหมเนี่ย
ชุดเต็มแตกหนึ่งชุดเต็มแตกหนึ่ง
หน้าต่างเฮ้ย
ตายสองตายสองตำรวจตายสอง
เอาแล้วมันของหมดเที่ย
ไอ้ไม่ตายแล้ว
ยิง
ขอมันขอมันขอมัน
หนึ่งสองสาม มีตัวมี
ตายตายไอ้ไม่ตาย ตาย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  ตายตาย สวย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายตายบ้านแดงตายบ้านแดงตาย บ้านแดงตายหนึ่ง ตายสองบ้านแดงตายสองบ้านแดงตายสอง เลย
เก็บของก่อนไปเอาดิ พี่เอาสิแม็ก
กล่องก่อนนะ
เฮียหน้ามีระเบิดสักสองลูกชิบหายเลยยืนดิดกันอย่างเงี้ย
ไม่ต้องหรอกพี่ผมรูดเองพี่
ซีแม็กแม็กหนึ่งมึงรูดไม่หมดอ่ะ เยอะจัด
เก็บของแป๊บนึงนะพี่
มีใครเสียอะไรบ้างพี่
กูเสีย
<laughs>